เปิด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  ฮืด ทุกตำแหน่งทุกตำแหน่งดูดิ ผ่านปัญหาอย่างหนึ่งคือเมื่อติดฟิล์มไปแล้วเนี่ยอยากรู้ว่ามันกันรอยไหมมันกันได้จริงไหมนะครับผมใช้งานไป1อาทิตย์แล้วกับฟิล์มของ Torras วันนี้มาทดสอบมา test ให้ดูกันนะครับเพื่อนๆว่ามันกันรอยได้ไหมหนึ่งเลยคือในส่วนของกุญแจนะครับเป็นสิ่งคลาสสิกที่เวลาเราใส่กระเป๋ากางเกงนะครับสองคือนี่นะครับในส่วนของไขควงและ3คือนี่ปลายของกรรไกรเลย test ที่1คือกุญแจนะครับนี่กรีดไปแบบนี้เลยนะครับ กรีดแบบนี้เลย ผ่าน test ที่2คือไขควงนะฮะกรีดแบบนี้เลย iPhone 17 Pro Max ก็ Pro Max test เลย ผ่าน test ที่3นะครับคือนี่กรรไกรนะครับปลายกรรไกรเลยนะครับไปลุยกันขออนุญาตนะครับเปิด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  ฮืด ทุกตำแหน่งทุกตำแหน่งดูดิ ผ่านและนี่นะครับคือฟิล์มกันรอยของ Torras นะครับผม test ให้ดูแล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับฟิล์มกันรอยตัวนี้นะครับยาวๆนะครับผมดีดีมากๆนะครับนี่มันไม่เป็นรอยนะครับมันไม่มีปัญหานะครับตัว curve ของเขาก็ดีนะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับจับถนัดมือไม่สะดุดเลยนะครับขอบดีมากๆเลยสวยซึ่งในส่วนของตัวกล่องของ Torras ตัวนี้นะครับจะมีชุดฟิล์มมาให้1ชุดนะครับพร้อมกับบล็อกดีๆอันนี้นะครับติดเองได้ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับและนี่คือฟิล์มที่ผมเลือกใส่กับ iPhone ที่รักของผมนะครับพิกัดอยู่ตรงตะกร้าตรงนี้เลยนะครับจัดมาเลย